สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการดีเจน้อย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 ออกอากาศตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 45 นาที วันนี้วันอังคารที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ทางรายการดีเจน้อยของเรา มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับ 10 วิธีการป้องกันภัยจากโซเชียลเน็ตเวิร์กมาฝากพี่น้องชาวราชประชาทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปฟังสาระน่ารู้กันนั้น เรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารสีชมพูนะคะ ก็น้องเขาบอกว่าต่อได้ไหม ก็วันนั้นน่ะจีถ่ายแค่ตอนเปิดใช่ไหมแล้วก็จีก็ไม่ได้ถ่ายตอนแบบต่อจากนั้นอ่ะ แล้วก็วันนี้ก็กะว่าจะมาถ่ายแต่ว่าคือแอมเสียนะคะ แล้วก็มันก็เลยเปิดอะไรไม่ได้เลยนะคะไว้เดี๋ยวจีว่างๆเนาะจีจะมาจัดรายการแล้วก็จีก็จะถ่ายให้อีกนะ ทุกคนชอบใช่ไหมที่จีพูดอ่ะ จีก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าจีบางทีจีก็พูดเกี่ยว กับทางรายการดีเจน้อยเนี้ย แต่ว่าจีก็อยากจะพูดอย่างอื่นแต่จีคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจีจะพูดอะไร ใครอยากให้จีพูดอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการดีเจน้อย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 ออกอากาศตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 45 นาที วันนี้วันอังคารที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ทางรายการดีเจน้อยของเรา มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับ 10 วิธีการป้องกันภัยจากโซเชียลเน็ตเวิร์กมาฝากพี่น้องชาวราชประชาทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปฟังสาระน่ารู้กันนั้น เรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารสีชมพูนะคะ ก็น้องเขาบอกว่าต่อได้ไหม ก็วันนั้นน่ะจีถ่ายแค่ตอนเปิดใช่ไหมแล้วก็จีก็ไม่ได้ถ่ายตอนแบบต่อจากนั้นอ่ะ แล้วก็วันนี้ก็กะว่าจะมาถ่ายแต่ว่าคือแอมเสียนะคะ แล้วก็ มันก็เลยเปิดอะไรไม่ได้เลยนะคะไว้เดี๋ยวจีว่างๆเนาะจีจะมาจัดรายการแล้วก็จีก็จะถ่ายให้อีกนะ ทุกคนชอบใช่ไหมที่จีพูดอ่ะ จีก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าจีบางทีจีก็พูดเกี่ยว กับทางรายการดีเจน้อยเนี้ย แต่ว่าจีก็อยากจะพูดอย่างอื่นแต่จีคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจีจะพูดอะไร ใครอยากให้จีพูดอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ นะคะ